Coffee Chefs อีกแล้วนะจ๊ะ ร้านประจำของเรารอบที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วตอนนี้ สาขานี้ไม่เคยมา สาขานี้จะอยู่เหมือนเป็นใกล้ๆสวนที่เขาไว้ให้ศึกษาแบบให้นักเรียนนักศึกษามาทัศนศึกษามาดูหาความรู้อะไรประมาณเนี้ย เราก็ไม่ได้เดินดูอะไรมากนะ เราก็ตรงมาที่ Coffee Chef เลยจ้ะ รอบนี้เราก็เลือกนั่งกันโซนนอก เห็นพ่อบ้านอ่ะเขาเคยมา 2-3 รอบกับที่ทำงานเขานะ เราเห็นแล้วเราอยากมาบ้าง รอบนี้พ่อบ้านก็เลยพามานะคะ แล้วเราก็บอกว่า <laughs> เราอยากกินเนื้อมากคล้ายๆสเต็กเงี้ย ร้านนี้ก็มีนะจ๊ะ แต่ก่อนจะไปเริ่มที่มื้อเย็นเนี่ย เราก็จัดก่อนเลยกาแฟ เติมของเข้าร่างกายนิดนึง บรรยากาศก็ feel good อยู่นะ เห็นแบบนี้มันไม่ได้ร้อนมากนะเพื่อนๆ ลมมันพัดมาตลอดโอเคเลยแหละ กุ๊กก็ลองเมนูใหม่ๆหน่อยอะโฟกาโต้นะคะ อร่อยมาก ก็คู่มากับไอศครีมวานิลา แล้วก็กาแฟเจ้มจนนะจ๊ะ ส่วนพ่อบ้านเอาอีกแล้วสั่งซานเซบาสเตียนอีกแล้ว กินที่อิสตันบูลมารอบนึง หลังจากนั้นกลับมา ก็สั่งที่คาเฟ่บ้านเรากันนี่ฉ่ำมากเลยนะ แต่ที่เนี่ยราคาก็จะ drop ลงมาจากอิสตันบูลหน่อย เมนูซานเซบาสเตียนเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ลองนะ ถ้ามาเที่ยวอิสตันบูล แต่ก็ราคาอย่างที่ว่าก็ up จะ up ช่วงนี้แผ่นดินไหวมาบ่อยมาก อกสั่นขวัญหายเลยบอกตรงว่านั่งทำงานอยู่ที่บ้านทุกวันน่ะเธอ เอาจริงๆถ้าใครอยู่ตุรกีเหมือนกันช่วงนี้แบบโซนๆแถบๆอิสตันบูลบูซาบาบาเนี่ยมันจะมี feeling ความรู้สึกสั่นสะเทือนนะจ๊ะ ก็รักษาสุขภาพรักษาร่างกายกันไว้ขอให้ปลอดภัยทุกคนพ่อบ้านก็กินอะไรที่แบบว่ามุงมิงมุงมิงเข้ากับหน้าตาเขามากเลย <laughs> ขอแซวหน่อยนะ เมนูที่พ่อบ้านกินเป็นน้ำผลไม้มั้งแล้วก็เป็น bubble ผลไม้อร่อยมันจะไม่เหมือนไข่มุกบ้านเรานะ มาแล้วจ้าอาหารของเรากุ๊กสั่งเนื้อนะทุกคนอยากกินมากดูสิ ของพ่อบ้านเหมือนเดิมเอาอีกแล้วเมนูโปรดของพวกเรานี่แหละ tavuk çökertme นะคะ กุ๊กก็ซวยแหลกเลยเพราะว่าด้วยความอยากกินเนื้อมากๆอารมณ์มันคงจะคิดถึงหมูแหละเธอแต่ฉันก็กินเนื้อแทนไปนะจ๊ะอร่อยเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกอะเนอะการปรุงของพวกสเต็กเนื้ออะไรพวกนี้เขาก็จะแบบว่าเกลือพริกไทยอาจจะไม่ได้แบบรสชาติจัดจ้านแบบจิ้มแจ่วอย่างนี้เราก็ต้องขอเครื่องปรุงเขาซอสเซิร์ชมาหน่อยจ้ะไม่ได้เลยค่ะไม่ได้หลังจากนั้นก็ตบท้ายเหมือนเดิมนะคะสไตล์ตุรกีชาตุรกีต้องมาคาเฟ่แมวก็มีแมวตัวนี้เป็นของที่ร้านนี้นะเขาบอกก็นอนไปเลยสิจ้านอนโชว์กันไปเลย นี่ ค่าตัวไม่ต้องเสียนะจ๊ะมาที่โต๊ะเองเลย เราก็มาเสียค่าอาหารกันจ้ะมาดูกันว่าทั้งหมดเท่าไหร่ แทนแทนแทนนี่เลย 2,200 ลีรานะจ๊ะเรากินจานนั้นจานเดียวก็800 ลีราเข้าไปแล้ว